สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนป่าระยะที่สองและระยะที่สาม ณ สวนสาธารณะเบญจกิติ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสาธารณะเบญจกิติ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดสวนป่าระยะที่สองและระยะที่สาม โดยรัฐบาลได้สนับสนุนการจัดสร้างสวนสาธารณะเบญจกิติ เพื่อเข้าร่วมเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเห็นชอบให้ย้ายโรงงานยาสูบทั้งหมดไปอยู่ส่วนภูมิภาค และให้พัฒนาพื้นที่เดิมของโรงงานยาสูบเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ โดยให้กระทรวงการคลังกรมธนารักษ์เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าเบญจกิติแบ่งพื้นที่เป็นสวนน้ำเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสวนป่าเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบ ไร่ แบ่งพื้นที่จัดสร้างเป็น สาม ระยะ ซึ่งการยาสูบแห่งประเทศไทยเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณจัดสร้าง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมธนารักษ์ได้จัดสร้างสวนป่าระยะที่หนึ่ง เนื้อที่ หกสิบเอ็ด ไร่ แล้วเสร็จและส่งมอบให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลบำรุงรักษาและบริหารจัดการแล้ว ในการนี้ปลัดกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมธนารักษ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญกระสาบที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือเหรียญที่ระลึกประดับแถบแพร ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสวนป่าเบญจกิติ ซึ่งจัดแสดงประวัติความเป็นมาของสวนป่าระยะที่สองและระยะที่สาม โดยกรมธนารักษ์ได้ดำเนินโครงการจัดสร้างสวนป่าระยะที่สองและระยะที่สามเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ไร่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แนวคิดสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการปลูกป่าในใจคนมุ่งเน้นให้มีพื้นที่สวนป่ามากที่สุดเก็บรักษาต้นไม้เดิมไว้ทั้งหมดและปลูกต้นไม้เพิ่มในโครงการกว่า เจ็ดพัน ต้นเพื่อสร้างเอกลักษณ์ของสวนป่าให้มีความโดดเด่นจึงกำหนดให้มีพันไม้ใหญ่แตกต่างกันไปในแต่ละจุดเพื่อให้ต้นไม้หลากสีสลับและหมุนเวียนกันแต่ละฤดูและมีเส้นทางเดินทางวิ่งทางจักรยานมีต้นไม้กั้นเป็นสัดส่วนระยะทางรวม สี่ กิโลเมตร และมีทางเดินลอยฟ้าระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมทัศนียภาพของสวนป่าและสามารถออกกำลังกายด้วยการเดินหรือวิ่งมีเส้นทางที่เชื่อมไปยังสวนน้ำสำหรับการก่อสร้างสวนดังกล่าวกรมธนารักษ์ได้ขอความร่วมมือจากกองทัพบกเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างจนแล้วเสร็จเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านกล้องในการทำการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีให้กับสุนัขทรงเลี้ยงในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรียชื่อคุณน้ำหอมเพศเมียอายุสิบปี ทั้งนี้นิ่วในถุงน้ำดีสามารถพบได้กับสัตว์เลี้ยงที่มีการรับอาหารในกลุ่มที่มีไขมันสูงหรือกลุ่มอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วการรักษาโดยการผ่าตัดนำถุงน้ำดีออกเพื่อป้องกันการเกิดภาวะถุงน้ำดีอักเสบและมีโอกาสการเกิดรั่วซึมของถุงน้ำดีในอนาคต ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร มีนางสุฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางจริยาประสบทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ณ วัดสามัคคีอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวชิโรภาสซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูอมรธรรมโมภาสเป็นพระราชมงคลวชิโรภาสวิลาศธรรมคุณสุนทรมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป ในวันเดียวกันนี้ณวัดป่ามณีศรีโคตมะวงศ์อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรกิจโสพลซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูสมโสพลสมณกิจเป็นพระราชวชิรกิจโสพลวิมลภาวนาธุราธรยติคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรภายใต้ยุทธศาสตร์การผลิตและพัฒนาครูและยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆทั้งนี้มหาวิทยาลัยมีโครงการและกิจกรรมในการขับเคลื่อนภารกิจด้านการผลิตและพัฒนาครูอย่างหลากหลายอาทิโครงการยกระดับมาตรฐานสมรรถนะบัณฑิตครูสู่ความเป็นเลิศโครงการผลิตครูสมรรถนะสูงโครงการเตรียมความพร้อมเพื่อการสอบบรรจุเข้ารับราชการครู อีกทั้งมีการส่งเสริมพัฒนาบัณฑิตครูจากการปฏิบัติจริงของรายวิชาการจัดการค่ายวิชาการซึ่งนักศึกษาครูทุกคนจะได้รับการพัฒนาทักษะการจัดค่ายวิชาการที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะ soft skill ซึ่งมีความสำคัญต่อการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมและสำคัญต่อวิชาชีพครูเพื่อการเป็นบัณฑิตครูที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ในส่วนของคณะอื่นๆและมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดได้ทำการวิเคราะห์ศักยภาพและสภาพแวดล้อมตลอดจนการคาดการณ์อนาคตเชิงยุทธศาสตร์เพื่อยกระดับการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและมาตรฐานระดับชาติและสากล โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนด้านสหกิจศึกษาและการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานและการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับการปฏิบัติจริงโดยให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านกระบวนการทักษะวิศวกรสังคมเพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้มีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีจิตอาสามีความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานที่นำไปพัฒนาท้องถิ่น โอกาสนี้องคมนตรีได้เปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรและตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์ด้วย องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครผู้ช่วยงานสังคมสงเคราะห์ วันนี้ที่โรงแรมปรินซ์พาเรตเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครผู้ช่วยงานสังคมสงเคราะห์มีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จิตอาสาทั่วไปวิทยากรและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการหนึ่งร้อยสามสิบคน โดยมีนายอนุกูลอนุกูลปีดแก้วอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการในฐานะประธานฝ่ายการสังคมสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ทักษะทัศนคติและพัฒนาสมรรถนะด้านสังคมสงเคราะห์ในการปฏิบัติงานต่อครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยและนักเรียนทุนพระราชทานที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การช่วยเหลืออาทิการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านการสอบข้อเท็จจริงการจัดการรายกรณีหรือ Case Management การเขียนและสรุปรายงานอันจะส่งผลให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานและเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่สมาชิกเอกจำเริญเหล็กเพชร และสมาชิกอัลสลอฟมาอิงเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดรักษาความปลอดภัยครูเหตุเกิดบริเวณเส้นทางถนนในหมู่บ้านกระจูดตำบลไม้แก่นอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สมาชิกเอกจำเริญและสมาชิกอัสรอฟและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานแถลงข่าวจัดนิทรรศการเพียรสารงานศิลป์ วันนี้ที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเขตพระนครกรุงเทพมหานครท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานแถลงข่าวจัดนิทรรศการเพียรสารงานศิลป์ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยนำงานหัตถศิลป์ประเภทเครื่องจักสานอันประณีตมาจัดแสดงเพื่อตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเพื่อให้เห็นถึงคุณค่าและความงดงามของงานศิลปะแขนงนี้ที่สามารถจะอนุรักษ์และนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับชีวิตในสภาพสังคมปัจจุบันโดยงานจัดระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสริศวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ